เอ็มเทค ชัดชัวร์ โพลิแซด ของแท้
SANOOK TV present มิติใหม่แห่งช่องทีวีดาวเทียม พร้อมเสิร์ฟให้คุณถึงบ้าน ต้อนรับศักราชใหม่ด้วยซีรีส์ชั้นนำจากทั่วทุกมุมโลก ซีรีส์ละติน สุดดราม่าที่จะเข้ามาสะเทือนอารมณ์ผู้ชม ครั้งแรกในประเทศไทย The First Lady ยอดหญิงพลิกแผ่นดิน ซีรีส์ฮอลลีวูดที่จะพาคุณไปอยู่ในอาณาจักรไดโนเสาร์กับเทอร่าโนวาเจาะยุคไดโนเสาร์หยุดโลก ซีรีส์สืบสวนสอบสวนชื่อดังจากฝั่งฮอลลีวูดใน Lie to Me บริษัทรับจ้างจับ ซีรีส์กำลังภายในทุนสร้างมหาศาลจากแดนมังกร Sword Heroes Fate จอมยุทธทะลุมิติ ซีรีส์ที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งจากซีรีส์กังฟูออนไลน์ Tiger Kung Fu of Wulin ยอดพยัคฆ์เจ้ายุทธภพ เต็มอิ่มไปกับความมันในภาพยนตร์แนวแอคชั่น เปิดประสบการณ์หลอนและขนหัวลุกไปกับภาพยนตร์แนว horror ตื่นเต้นและผจญภัยไปกับภาพยนตร์แนว adventure ซาบซึ้งและกินใจไปกับภาพยนตร์แนวดราม่า กระตุกต่อมฮาไปกับภาพยนตร์แนว comedy จุใจไปกับรายการที่บรรจงคัดสรรมาเป็นอย่างดี World Widest Restaurants Explore World
A smell, a taste, a sound, a touch.
The Hero
ผมพาคนเหล่านี้มาจากทุกสาขาอาชีพ มันใหญ่ ห้าหมื่นดอลลาร์
Seventy-two Hours
ข้างในนี้คือเงินสดหนึ่งแสนดอลลาร์
The Magicians Junior Master Chef
Best young cook in the country.
Bet on Your Baby
Worth up to fifty thousand.
สนุกอินไซต์
ซึ่งข่าวนี้นะคะเป็นความคืบหน้าของการ
ครบเครื่องทุกความบันเทิง พร้อมเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอทีวี รับชมกันอย่างเต็มอิ่ม และจุใจไปกับเรา สนุกทีวี หนังดีทั้งวัน
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ Satanswer ของเราวันนี้นะคะ ยังอยู่กับการพาคุณผู้ชมทำความรู้จักช่อง SANOOK TV หนังดีทั้งวัน ผู้คัดสรรหนังดีหนังเด่น หนังรางวัล และอีกมากมายหลากหลายรูปแบบ มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันง่ายๆค่ะ ที่หน้าจอทีวีผ่านกล่อง พี เอส ไอ ลำดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะคะหลังจากที่เราพาคุณผู้ชมสำรวจความพร้อมของช่อง SANOOK TV ซึ่งก็มีทีมงานมืออาชีพในทุกภาคส่วนทำงานกันอย่างแข็งขัน สร้างสรรค์รายการดีๆให้เราได้ติดตาม ตอนนี้ค่ะ เรามารับฟังมุมมองของการทำช่อง SANOOK TV หนังดีทั้งวัน ให้เข้าไปอยู่ในใจของคุณผู้ชมทุกบ้านกันต่อดีกว่าค่ะ
ผม
ทีนี้ขอโฟกัสในเรื่องของคอนเทนต์บ้างค่ะเห็นบอกว่านอกจากมีหนังแล้ว
ได้ครับ
มีซีรีส์แล้วก็มีรายการอื่นๆด้วย โดยสัดส่วนเนี่ยหนังกับซีรีส์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วหนังเนี่ยมาจากฝั่งไหนยังไงคะ
ครับ
เพราะมันมีอยู่เยอะแยะมากมายอะค่ะ
อ่าฮะหนังเราก็จะเลือกหนังคุณภาพดีนะฮะจากค่ายดังๆต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
United เป็น Universal
ค่ะ
เป็นอื่นๆอีกมากมายที่เราพยายามคัดสรรหนังดีๆมาเพื่อคุณผู้ชมทั้งนั้นนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ในเรื่องของซีรีส์เนี่ยตอนนี้เรามีซีรีส์ที่เป็นจุดแข็งของเราเลยก็คือซีรีส์ลาตินนะครับจากฝั่งทวีปอเมริกาใต้นะฮะก็
ลาตินนะ
ใช่
ซึ่งแตกต่างนะ อันนี้ต้องเน้นย้ำเลยเพราะว่าเท่าที่ฟังมาก่อนหน้านี้ก็จะมีซีรีส์เกาหลี
ใช่ฮะ
ญี่ปุ่นมีฝรั่งอะไรอย่างนี้
ครับ
แต่อันนี้คือลาตินมันมันแตกต่างยังไงเพิ่มเติมอะคะ
ใช่ครับ ก็ในส่วนของซีรีส์ลาตินนะครับก็จะมีเสน่ห์ตรงที่เหมือนละครบ้านเรานะครับละครไทยที่เราเคยดูตั้งแต่สมัยเด็กๆนะฮะเพียงแต่ว่าในการ
ค่ะ อืม
production ของเขาเนี่ยทุนสร้างเขาจะมหาศาลเหมือนเขาทำซีรีส์ฮอลลีวูดเลย
อืม โอ้โฮ
ครับ
คือเรื่องราวเนี่ยเราจะเข้าใจได้ง่ายว่าอย่างงั้นนะคะเราจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
ครับใช่
ถ้าพูดถึงละครไทยก็จะแบบตบตีไหมอะ
อ่ามีนิดหน่อย
เอ่อเอ่อลูกสะใภ้แม่สามีอะไรประมาณนั้น
อ่าใช่ครับมีหมด
คือก็จะมีหมด
ถูกต้อง
โอ้โฮแล้วเห็นบอก
เสน่ห์ของละครไทยจะได้เห็นในซีรีส์ของลาตินตลอดทั้งเรื่อง
ค่ะ แต่คือ production จะใหญ่อลังการ
ถูกต้องครับ
ว้าว ทีนี้อยากให้เจาะลึกหรือว่ายกตัวอย่างให้ฟังหน่อยที่บอกว่าซีรีส์ลาตินเรื่องเนี้ยเอ่อจุดเด่นหรือว่าความสำคัญหรือว่าเอ่อไฮไลท์ของมันที่ทำไมคุณผู้ชมถึงต้องชมอะคะ
ก็อย่างซีรีส์ลาตินเรื่องที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องเอ่อ The First Lady
ค่ะ
นะครับยอดหญิงพลิกแผ่นดินเป็นเนื้อเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งฮะที่เป็นถ้าเรียกง่ายๆคือเป็นบ้านนอกคอกนาเนาะเป็นผู้หญิงที่อยู่ต่างจังหวัด
อืม อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีความทะเยอทะยานใฝ่สูง
อืม
คิดว่าวันหนึ่งฉันจะต้องเปลี่ยนชะตาชีวิตของฉัน
ค่ะ
นะฮะก็เลยพยายามมุ่งเข้ามาสู่เมืองหลวง
อืม
ทำทุกวิถีทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นการไปหลอกเงินจากแฟนที่กำลังจะแต่งงานกันเพื่อจะเอาเงินก้อนนั้นเป็นทุน
อืม เหรอ
ในการผลักดันให้ตัวเองเข้ามาสู่เมืองหลวง
อืม
พอเข้ามาสู่เมืองหลวงปุ๊บก็มีความฝันตอบอีกว่าฉันอยากจะเข้าไปทำงานกับประธานาธิบดี
ค่ะ โอ้โฮ
นะฮะก็พยายามแฝงตัวเข้าไปทำจนได้
อืมแฝงตัวเหมือนโจรยังไงไม่รู้นะคะไม่ใช่ๆ
นะครับ อืมไม่ถึงขั้นโจร
ล้อเล่นค่ะ
นะฮะก็คือพยายามผลักดันตัวเองให้ขึ้นไปอยู่จุดนั้นนะครับจนได้เข้าไปทำงานร่วมกับประธานาธิบดี
อืม โอ้โฮ
และก็ผันตัวเองเพื่อที่จะเป็นยอดหญิงพลิกแผ่นดินตามเนื้อเรื่องคือ The First Lady ก็คือเป็นภรรยาของประธานาธิบดี
โอ้โฮ สตรีหมายเลข หนึ่ง อะไรงี้โอ้โฮ
ใช่ครับ
ดูแค่ฟังเรื่องย่อคร่าว ๆ นะ ยังแบบน่าติดตามขนาดนี้ แต่นี่คือ
ฮะ
หนึ่ง เรื่องแหละนะคะที่เราเอามาชิมลางก่อน
ครับ
แล้วก็feedback เห็นบอกว่าดีมาก
ใช่ครับดีมากก็ไม่ว่าจะเป็นในหน้า Facebook เนี่ยก็มีคนมาถามหาว่าเมื่อไหร่จะปั๊ม
ค่ะ
ดี วี ดี ออกมาขายอะไรอย่างนี้เลยครับรวมไปถึงหน้าแฟนเพจต่างๆที่เป็นในส่วนของตัวละครที่มาแสดงเป็นตัวละครนำเนี่ยก็มีการแชร์คอนเทนต์ของเราออกไปอย่างเช่นเป็นเอาโปรโมเนาะไปลงใน Facebook นะฮะก็มีหน้าแฟนเพจต่างๆเข้ามาแชร์ไปเป็นคนที่เล่นเป็นประธานาธิบดี
อื้อฮือ อืม อะฮะ ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะโอ้โฮแบบนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่มีคนติดตามอยู่แล้วไหมคะ?
ครับผมในเนื้อเรื่อง ใช่ครับหลักแสน
โอ้โฮ
ครับผม
น่าติดตามจริง ๆ สำหรับเรื่องนี้ แล้วนอกจากเรื่องนี้ในอนาคตต่อไป หรือยังมีเรื่องอื่น ๆ ที่เป็นประเภทนี้อะค่ะ ซีรีส์ละตินเนี้ยเข้ามาอยู่ไหม?
ครับ มีฮะพอจบเรื่องนี้จะจบประมาณช่วงช่วงกลางกลางปี
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งเข้ามาต่อคือเส้นทั้งเส้นนี้นะฮะเราจะเป็นซีรีส์ลาตินทั้งหมด
ค่ะ
จบจากเรื่อง The First Lady ก็จะเป็นเรื่อง The Life We Lead
อืม
ครับผมก็จะเป็นซีรีส์ลาตินเช่นเดียวกันโดยที่
ค่ะ
เนื้อหาจะยิ่งดราม่าหนักกว่า First Lady อีก
โอ้โฮ อื้อฮือ
ครับ
เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีนะคะคุณผู้ชม ค่ะ ช่อง SANOOK TV อะ
ครับ
แต่นอกจากซีรีส์ละตินแล้ว เราบอกว่ามีซีรีส์ที่เป็นฝั่งฮอลลีวูดเลย
ใช่ครับ ก็ถ้าเป็นฝั่งฮอลลีวูดตอนนี้ SANOOK TV run อยู่ สอง เรื่องพร้อมกัน
ค่ะ
นะครับ เรื่องแรกคือ Lie to Me
ค่ะ
บริษัทรับจ้างจับผิด
อือฮึ
นะฮะก็จะเป็นในเรื่องของการเป็นซีรีส์เกี่ยวกับสืบสวนสอบสวนนะฮะการเอาภาษาทางด้านภาษากาย
ค่ะ
มาจับผิดว่าคนคนนั้นกำลังโกหก
อืม
หรือเปล่าหรือว่ากำลังพูดความจริงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เหมือนเป็นเครื่องจับเท็จเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ถูกต้องอ่ะอย่างเช่นคุณนิกกอดอกเวลาพูดมีความหมายว่าคุณนิกกำลังป้องกันตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความหมายอยู่ในเรื่องนั้นทั้งหมด
โอ้ ค่ะ อ๋อ เฮ้ย โอ้น่าดูอีกแล้วอะ
ครับผม
อีก หนึ่ง เรื่อง
ใช่ฮะ
อา ต่อไปค่ะคุณเบน
อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังฉายอยู่ควบคู่กันเลยคือ Prison Break นะฮะคนที่ดูซีรีส์เนี่ยจากฝั่งฮอลลีวูดต้องรู้จักเรื่องนี้แน่นอนเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกๆที่ทุกคนที่ชอบดูซีรีส์เนี่ยจะต้องได้ดูคืออย่างตัวผมเองเนี่ยตอนที่ดูซีรีส์รู้จักซีรีส์ครั้งแรกเลยก็คือเรื่องนี้แล้วก็ดูแบบอดหลับอดนอนตลอด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อย่างงั้นเลยเหรอ?
ใช่ครับเพราะว่าเนื้อเรื่องสนุกมาก
โอ๊ย นิกรู้จักแต่ซีรีส์เกาหลีที่ดูอดหลับอดนอนอะ <chuckles>
ลองดูซีรีส์ซีรีส์ฮอลลีวูดก็โอเคครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ทีนี้ถามต่อมาถึงเมื่อกี้เราพูดถึงซีรีส์แล้วเนาะ แล้วก็จะมีหนังด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้ว แล้วหนังนี่มีประเภทไหนยังไงคะ?
ก็มีทุกแนวครับ อย่างหนังที่ลงในช่องเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ่อหนังแอคชั่นหนังดราม่าหนัง adventure มีทุกแนวหนัง
อืม ค่ะ
horror ก็มีใช่ครับมีทุกแนว
ค่ะ โอ้โฮติดตามได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ
ในแต่ละช่วงเวลาก็จะแตกต่างกันแล้วก็พยายามจัดสรรให้เหมาะกับช่วงเวลาของคนดูด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ว้าว เท่าที่ฟังมาเนี่ย SANOOK TV มีทั้งซีรีส์ มีทั้งหนังเนาะ เยอะแยะมากมาย
ครับ
แต่นิกเห็นว่าเราก็มีแอปพลิเคชันหนึ่งเหมือนกันของ เอสทีจีนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือ ดูนี่ ดอทคอม
ใช่ครับ
ที่จะให้ดูซีรีส์ฮอลลีวูดเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะคะ
อือฮึ
แล้วมันแตกต่างกันยังไงล่ะคะคุณเบนคะ
ก็คือเอ่อจริงๆแล้ว ต้องเรียกได้ว่าไม่ได้แตกต่างกันเพียงแต่ว่าวิธีการคัดเลือกอ่าอย่างของเราช่อง
อืม
SANOOK TV ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็จะคัดเลือกตามจำนวนผู้ชมหรือจำนวนเรตติ้งที่มี อย่างเช่นเราจะรู้ว่าเรตติ้งนะว่าช่วงเวลานี้เรามีอายุคนอายุเท่าไหร่ดูอยู่
อะฮะ
นะฮะเราก็เลยมีการคัดเลือกซีรีส์ที่เหมาะสมกับช่วงอายุคนในการดูนะครับผมแต่ว่าอย่างในส่วนของ
ค่ะ
ดูนี่ ดอท คอม เนี่ยก็คือเขาจะเป็นบริการให้บริการดูซีรีส์ออนไลน์แบบบุฟเฟ่
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะมีซีรีส์เยอะมากคือแล้วแต่ใครจะมาเลือกดูเรื่องไหนตามที่ชอบได้เลยแต่ของSANOOK
ค่ะ อื
TV คือเราเลือกให้
ม อ๋อแต่คือเราก็คัดที่เป็นเด็ดๆนะคะ
ครับผม ถูกต้อง
ให้คุณได้ติดตามกันแต่อันนั้นน่ะคือคุณไปเสียตังค์แล้วก็เลือกดูตามอำเภอใจก็จะแตกต่างกันนะ
ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับ
อยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนาะเพราะบางคนอาจจะอินเทอร์เน็ตแรงที่บ้าน
ใช่ครับ อ่า
เออ แล้วก็สะดวกที่จะดูผ่านแบบ second screen มากกว่าอะไรอย่างงี้
ครับ
หรือบางคนชอบดูทีวี แล้วก็มีช่วงเวลาตรงเป๊ะกับซีรีส์เรื่องนี้พอดี อ่ะก็ดูไป
ครับ
แล้วแต่ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากเลยทีเดียวสำหรับคอนเทนต์
ใช่ครับ
ทีนี้ในอนาคตค่ะ คือดูนี่เขาก็มีรายรับของเขาในมุมนั้น
ครับ
แต่SANOOK TV เนี่ยมีไหมที่จะแบบว่า เอ้ย มี plan ว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นเปย์ทีวีเก็บเงินเหมือนกัน หรือมีรูปแบบไหนในการที่จะหารายรับมาหล่อเลี้ยงช่องอะคะ
ครับก็อันดับแรกเลยเราต้องพูดว่าเป้าหมายระยะสั้นของเราก่อนเลยนะฮะในปีนี้เราตั้งเป้ากันภายในไว้ว่าเราจะขึ้นติดอันดับ top สิบ
อืม
นะครับจำนวนเรตติ้งสูงที่สุดในช่องทีวีดาวเทียม
ว้าวเป้าใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย
นะครับ ก็เราทำได้มาส่วนหนึ่งจากปีที่แล้วนะฮะเราตั้งเป้ากันไว้ว่าเราจะติด
อ๋อ ค่ะ
top สิบห้า
ค่ะ
ก็ในช่วงต้นปีเราก็เห็นเรตติ้งจากเนลสันออกมานะฮะเราก็ติดอันดับที่สิบสี่
ค่ะ อือหือ
อือฮึ ก็เลยตั้งเป้าต่อในปีนี้ว่าเราจะขึ้นเป็น top สิบ
ว้าว
แอบ ไปทางค่อนบนบนนิดนึงก็จะพยายามครับ
นี่ ค่ะ แต่ยังไงก็ต้องติดตามแล้วกัน ทีนี้ในอนาคตค่ะ คือได้เห็นว่า โอเค เอส ที จี เป็นบริษัทใหญ่ คอนเทนต์เยอะ
ครับ
SANOOK TV เอามาส่วนหนึ่งนะคะ เลือกที่ดีที่สุดมาให้เราได้ชมกัน แล้วจะมีรายการอื่นๆที่นอกจากซีรีส์ที่นอกจากหนัง หรือมีพวกเกมโชว์ มีโน่นนี่เข้ามาเพิ่มเติมไหมคะ
ก็มีครับ อย่างตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเป็นซีรีส์เป็นภาพยนตร์นะฮะ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรล่ะ คนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราจะเป็นเกมโชว์จากต่างประเทศรวมถึงรายการที่น้องกวางเป็นพิธีกรเมื่อสักครู่ที่ได้เจอนะฮะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะรวมกันอยู่ตรงนี้
อือฮึ
นะครับ รายการจากฮอลลีวูดเราก็จะมีรายการหลายๆรายการที่หลายๆคนอาจจะเคยดู อย่างเช่นเอ่อ
ค่ะ
World Widest Restaurant นะครับ ก็คือจะเป็นรายการเปิดจานแปลก
ค่ะ
พาไปชิมอาหารที่เป็นจานแปลกๆทั่วทั่วโลก
อือฮึ อือฮึ
นะฮะเป็นรายการของฝั่งฮอลลีวูดมาหรือจะเป็นเอ่อ
ค่ะ
เจ็ดสิบสอง hour เป็นรายการ
ค่ะ
Survival ที่ที่ชื่อดังเหมือนกัน
อือฮึ
นะฮะรวมไปถึง Bet on Your Baby นะฮะการเอ่อเป็นรายการเกมโชว์ที่เอาเด็กๆลูกๆมาแข่งขันทำอะไรกันเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นประมาณนี้
อืม
แล้วก็แอบกระซิบนิดนึงว่ามันก็มีที่เราเคยคุยกันอยู่ในที่ประชุมว่ามีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะทำเป็น local production จากรายการเหล่านี้
อือฮึ คือหมายถึงว่าซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วเรามาผลิตเองเป็นของคนไทยเลย
ครับ ครับใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โฮ ยังไงต้องติดตามนะสำหรับหลากหลายรูปแบบละนะคะที่คุณจะสามารถรับชมได้รวมถึงรายการที่เขาจะ อาจจะไปถึงบ้านคุณผู้ชมด้วยเนาะเอออาจจะให้มาเป็นแบบว่าแขกรับเชิญในรายการงี้
ครับ ครับ
นะคะ อีกหลากหลายรายการนะคะที่จะเกิดขึ้นกับ SANOOK TV สุดท้ายค่ะ ให้คุณเบนฝากช่อง SANOOK TV กับคุณผู้ชม พี เอส ไอ หน่อยค่ะ
ก็ขอฝากช่อง SANOOK TV นะครับออกอากาศทาง พี เอส ไอ ช่องหนึ่งสี่หกนะครับก็เป็นช่องหนังช่องซีรีส์นะครับดูฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเราพยายามคัดสรรคอนเทนต์ต่างๆที่ดีนะฮะเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะนะครับฝากติดตามแล้วก็ร่วมกิจกรรมที่จะมีภายในช่องด้วยครับ
ค่ะ หนึ่งสี่หก นะคะสำหรับกล่อง พี เอส ไอ ใครที่ยังไม่เจอเนี่ยก็ถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่นะคะทำการ โอ ที เอ ซะ คุณก็จะได้รับชมหนังดีซีรีส์ดังค่ะ จาก SANOOK TV แน่นอนนะคะ ช่วงนี้ขอบคุณคุณเบนค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครั้งหน้านี้จะพาคุณผู้ชมไปเปิดบ้านเยือนช่องรายการไหนต้องติดตามนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ